สามสิบ นาทีต่อไปนี้ True Insider Weekend จะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับคนดังที่มีเรื่องเด็ดประเด็นร้อนมากมาย จนคุณผู้ชมต้องหยุดกิจกรรมต่างๆ และฟัง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ True Insider Weekend นะครับ
ใช่ค่ะ
เช่นเคยนะฮะทุกๆวันอาทิตย์ในช่วงเวลานี้นะครับ เราจะไปพูดคุยกับนักล่าฝันนะครับ ที่ต้องลากกระเป๋าออกจากบ้าน เอ เอฟ นะฮะทุกๆวันอาทิตย์จะเป็นข่าวร้ายอ่ะสำหรับแฟนๆที่ติดตามนะ
ใช่ค่ะเมื่อวานนะคะ เมื่อคืนนะคะจีนลุ้นมากๆเลยค่ะ
อืม
ไม่เคยคิดเลยนะคะ ว่าคนนี้จะออกจากบ้าน
ใช่แล้วเขายังเป็นผู้ชายคนแรกนะครับในนักล่าฝันนะที่ต้องออกจากบ้านนะครับ
อืม
เขาจะเป็นใครสำหรับคุณผู้ชมที่อาจจะพลาดไปแล้วไม่ทราบนะฮะไปพบกับเขาพร้อมๆกันเลยดีกว่าโจ๊กเกอร์ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดี
เชิญค่ะ
มามา
ครับ
มา
ตรงกลางเลยตรงกลางเลยนะฮะ
เอ๊ะใส่เสื้อผิดหรือเปล่าเนี่ย
ครับ ไม่ผิดครับสไตล์ครับ
อันนี้อ๋อ
เออ
เออ
เสื้อแปลกดีนะ
ครับ
เออ
สวยดีฮะ เอ๊ะแล้วเป็นยังไงบ้างเมื่อวานนี้ โชว์เราทำได้โอเคป่ะ
สำหรับเมื่อวานนะครับ โชว์ถือว่าเป็นสิ่งที่เป็นโชว์ที่ตั้งใจเป็นภาพแรกที่คิดว่ามันจะออกมาเป็นอย่างนี้มันก็เป็นอย่างนี้ครับเป็นอย่างที่เราคิดไว้และเต็มที่อยู่แล้วครับ
อืม
แต่ทุกวิทุกวิทำดีมากเลยนะแอบ
อย่างนี้ก็ต้องอืม
ขอบคุณ
นั่นน่ะสิ
ดูอยู่
ครับ
เนอะนะแล้วอย่างนี้เสียใจไหม
ไม่เสียใจครับแต่เสียดายเพราะอยากทำต่อ อยากได้ร้องบนคอนต่อ แล้วก็ยิ่งรู้ว่า week
วิกหน้า
ใช่ week หน้าเป็นเพลงแดนซ์
อ๋อซึ่งเป็นความถนัดของเรา
ก็ชอบครับชอบอะไรมันๆโจ๊ะๆหน่อย
อ๋อไม่เป็นไรนะฮะแล้วแล้วแล้วก็วันนี้เนี่ยนะฮะก็ยังมีแฟนๆนะครับของโจ๊กเกอร์เนี่ยมาให้กำลังใจกันถึงที่สตูดิโอเนืองแน่นเช่นเคยนะครับเดี๋ยวตอนนี้นะฮะเราพักกันสักครู่ช่วงหน้าเรากลับมาพูดคุยกับเขาแบบสุด
อืม ค่ะ
insight ถึงความรู้สึกของเขาในแวบแรกตอนนี้ที่จะต้องออกมาจากบ้าน เอ เอฟ นะครับเดี๋ยวพักกันสักครู่นะฮะแล้วช่วงหน้าเรากลับมาพูดคุยกับโจ๊กเกอร์กันต่อใน True Insider Weekend ครับสักครู่เดียวครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงที่ สอง ของรายการ True Insider Weekend นะครับ เราจะมาพูดคุยกับโจ๊กเกอร์
ค่ะ
V สาม กันต่อ
ใช
นะโจ๊กเก่อร์พูดถึงโชว์เมื่อคืนหน่อยนะเล่าให้ฟังเป็นช็อตๆเลยมันเกิดอะไรขึ้นบ้างบนเวที
เมื่อคืนโชว์เมียพี่มีชู้ครับก็เป็น
ครับ
week ลูกทุ่งลูกกรุงก็ได้เพลงโจทย์นี้มาก็มันมากมันมากๆครับ
อืม
ก็เป็นโชว์ที่ได้ทำเต็มที่
โอ้โห นี่เหมือนพักผ่อนยังไม่พอเลยนะ
ฮะ
นอนน้อยนอนน้อย คือว่าทุกโชว์ทุกวีคนะคะ เต็มที่มากๆ
ใช่ครับ
อืม
แต่เมื่อคืนนี้เมียเมียพี่มีชู้ได้ไงคะ
มัน
inner แรงมาก
inner แรงใช่ไหม
มากที่สุดเลยค่ะ
เออ
งั้นเราไปดู วี อาร์
เอาเลยดูเลยดูเลยอยากดูเหมือนกัน
ดีไหมคะ
อ่า เอาเลยครับ
โอ้โห
อันนี้ขึ้นมาเหมือนเป็นงูอย่างเงี้ยฮะ
โอ้โห
เฮ้ยเอาละเว้ยโอ้โหโอ้โห
โอ้โหดูท่าเต้นโอ้โหโอ้โหโอ้โห
มันจริง
เมียมีชู้ได้ไงเนี่ยฮะท่าเต้นแบบ
เมียพี่มีชู้
โอ้โห
เลือกเพลงเองหรือเปล่าฮะเอากรรมการเลือกให้
ชาวบ้านรู้กันทั่ว แต่ตาพี่กลัวเหลือทน รักละลายเมื่อปลายหน้าฝนต้องหนาวกระมนยอมทนหายห่วง เมียพี่มีชู้ ชาวบ้านรู้ กันเนอ
เออ
เสอเสอช้ำสวง อกอกรายไม่ได้ประมวง ละลามละลวงเฉพาะหญิงร้ายชายเลว
เออ
เวลาโชว์จะเป็นตัวของตัวเองมากๆเลย
ครับ
อืม
ตอนนั้นคิดอะไรคะ
ไม่ได้คิดครับ
เต็มที่กับมันเลย
มันเหมือนโดนอะไรสิงใช่ไหม
จริงๆเวลาโชว์ เวลาขึ้นโชว์ทุกครั้งผมจะเอาทุกอย่างที่คิดไว้ทุกอย่างที่อะไรอย่างนั้นนะครับจะยกความไม่กังวลใจออกให้หมดแล้วก็สนุกกับมันครับ
เออ อืม
ครับ
จริงๆโจ๊กเกอร์นี่เขาว่าเป็นคนที่เหมือนกับร้องเพลงอะไรก็ดูง่าย
อืมจริงจริง
คือ ทำไมมันมีเทคนิคยังไงถึงทำได้อย่างนั้น
ๆเพราะว่าเราจะสนุกไปกับมันมากกว่าครับเราจะไม่คิดว่าแบบเฮ้ยเราต้องทำให้แบบเป๊ะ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 แต่อะไรที่ทำให้เราทำแล้วสบายใจผมก็จะทำครับ
อืม ครับคือพบพบตัวเองมาตั้งตั้งนานแล้วว่าชอบแล้วก็รักในการร้องเพลง
ใช่ผมมานานแล้วผมมาตั้งแต่เด็กๆแล้วครับเพราะว่าเด็กๆจะชอบร้องเพลงจีนแม่จะชอบเปิดเพลงจีนให้ฟังก็จะได้เรียนร้องได้ร้องเพลงมาตั้งแต่ตอนนั้นครับ
อ๋อ
ความรู้สึกก่อนที่จะขึ้นเวทีรู้สึกยังไงบ้างคะ
อ๋อ
รู้สึกก่อนขึ้นเวทีทุกเมื่อคืนนี้ก็รู้สึกว่าอ่ะจะไปมอบความสนุกแล้วแล้วลองต้อง
เมื่อคืนนี้ค่ะ
อืม
สนุกเราจะทำให้ดีที่สุดครับ
ค่ะ
ครับ
คิดเท่านั้นครับ
คิดเท่านั้นออกจากบ้านมาแต่ยังยิ้มได้นะ เดี๋ยววินาทีที่ประกาศผลนี่ตอนนั้นเป็นไงน้ำตาไหลไหมเพราะว่าอาทิตย์อื่นๆเขาก็มีร้องไห้ร้องห่มกันนะ
<laughs> อ๋อแต่
จะเหลือเหรอ
ก็เออ ไม่เสียใจนะครับแต่ว่าพอลงไปหาอาจารย์คุณครูแล้วก็รู้สึกเสียดายอยากเรียนต่อครับเพราะว่าอยาก
อืม
ได้รับการเรียนรู้มากกว่านี้ครับ
อืม
ทราบมาว่าเตรียมตัว อยู่แล้วว่าเออถ้าเราออกจากบ้านเนี่ยเราเตรียมตัวยังไงบ้างคะ
ก็คิดไว้เสมอครับว่าโอกาสมันจะมาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้แล้วมันจะไปเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ดังนั้นเราควรจะเตรียมพร้อมกับมันไว้ตลอดครับ
อืมซึ่ง
แต่คะแนนสูงนะก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้น้อยเลยนะคิดไหมคะว่าเมื่อคืนจะออกอ่ะ
ฮะ แต่ คิดเสมอครับ แต่ว่าน้องๆทุกคนก็มีแฟนคลับเยอะเหมือนกัน ก็เก่งๆกันหมดเลย
อืม
ก็ทุกคนก็รู้สึกว่าสูสีกันมากครับ
แหม จริงๆแล้วทุกๆคนน่ะมีแฟนคลับเยอะหมดแหละแต่ว่าแฟนค่ลับตัวเองบางทีอาทิตย์นั้นเขาอาจจะติดธุระ
ใช
<laughs> ไม่ว่างมาโหวตให้ก็ได้
เยอะเหมือนกันครับใช
ใช่ไหม อ่าเสาร์อาทิตย์แล้วคิดไหมว่า
่แต่น้องๆคนอื่นเขาก็ทำได้ดีเหมือนกันครับ
อ่าแล้วแล้วคิดบ้างไหมว่าเราอาจจะเป็นผู้ชายคนแรกที่ออก
ไม่คิดนะครับ <laughs> ไม่คิดไม่ได้คิดเลยว่าเป็นผู้ชายคนแรกที่ออก
เอ อ ใช่ไหม
ครับ อยากอยู่ต่อ
อยากอยู่ต่อ <laughs> คือไม่ได้มองว่าเหมือนกับไม่ได้มองว่าเราเก่งกว่าใครแต่ว่าไอ้ความที่เราไม่คิดแบบนั้นก็เพราะว่า
ครับ ใช่
เราอะมีความอยากอยู่ต่อ
ใช่ครับ
อยากเรียนแล้วก็มีความตั้งใจกับทุกๆโชว์ใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ
ก็เลยไม่นึกว่ามันจะเป็นเรา
ใช่
อืม อ่ะเดี๋ยวเราไปดู วี ที อาร์ วินาทีที่ประกาศผลกันดีกว่าไหมฮะว่าตอนนั้นเนี่ยนะฮะเป็นยังไงกันบ้างใครร้องไห้ใครดีใจกันบ้างอ้าวเชิญเลยครับขยายเลย
แล้วนักล่าฝันคนที่ผมจะประกาศต่อไปนี้ จะเป็นนักล่าฝันที่มีผลโหวตน้อยที่สุด และต้องออกจากบ้าน
อืม
เอ เอฟ ในวันนี้ครับ ขอแสดงความเสียใจกับ V สามโจ๊กเกอร์ครับ
ช่วงที่เพลงมันขึ้นมาเนี่ยนะ
ครับ
มันทำให้เราบิ้วเหมือนกันเนาะ
ครับ
ตอนนั้นเนี่ยวินาทีแรกที่เข้าสิ่งความคิดขึ้นมาในหัวเลยที่แวบแรกเนี่ยที่ผลประกาศออกมาแล้วเป็นเราเนี่ย
ประกาศมา
คิดอะไรฮะ
เราภูมิใจ
อืม
มาทั้งหมดแล้วครับตั้งแต่แปดวีก็ภูมิใจมากครับ ก็รู้สึกว่าเออสมศักดิ์ศรีครับ
อืม
อืม
ทำทุกอย่างแล้วอย่างเต็มที่
ใช่ครับ
ถ้าจี้อยู่อยู่ที่นั่นนะคะจี้คงคว้าไมโครโฟนเออคิดผิดหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ วิ่งเข้าบ้านเลยนะครับลากกระเป๋าวิ่งเข้าบ้านเลย
เออแล้วคิดว่าแล้วคิดว่าคนอื่นๆเนี่ยคนอื่นๆที่เขาโชว์ขึ้นโชว์พร้อมๆกับเราในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
เออ มีใครที่ทำดีกว่าเราหรือทำแย่กว่าเราบ้าง
โอ้ยทำดีกันหมดเลยครับแต่ว่าเกิดทางถนัดทางอาจจะ
อืม อืม
โดดเด่นเลยน้องโฟกัสครับว่าเป็นเบลูกทุ่งของน้องเขาเลยครับ
อืม อ๋อเหรอฮะ
ใช่ก็น้องทำได้ดีมากครับ
อืมอืมแต่ว่าเราเองไม่ไม่มีความถนัดทางด้านลูกทุ่งเท่าไหร่
ไม่ <laughs> ไม่ถนัดลูกทุ่ง
เอ้าแล้วอย่างเพลงเมื่อกี้ที่ที่ร้องเมียพี่มีชู้ใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
ดูเป็นธรรมชาติมากเลยนี่คือฝึกอยู่แค่สัปดาห์เดียวเนี่ยนะ
ใช่ครับแล้วก็
โอ้เก่งนะ
ผมจะชอบเป็นคนฟังเพลงเยอะด้วยครับก็ฟังหลายๆแนวแล้วก็น่าจะมี
อ่า
skill ด้านการฟังเพลงเยอะแล้วก็จดจำจดจำแล้วก็รู้ว่าลูกทุ่งมันควรเป็นยังไงอะไรยังไงครับ
ค่ะ แต่ดูแล้วถ้าทางจะชอบเพลงแดนนะดูท่าเต้นนี้แน่แน่เลยชอบ
ครับ
ใช่ครับชอบเพลงสนุกสนานครับเพราะว่า
เพลงแดน
ถ้าคนที่รู้จักหรืออะไรอย่างเงี้ยจะรู้เลยว่าอย่างเช่นในโทรศัพท์หรือในหรือในอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ที่ฟังเพลงจะไม่มีเพลงช้าเลยจะมีแต่เพลงเร็วหมดเลยฮะใช่เวลาขึ้น
เอาเหรอ เหรอ
ดูท่าเต้นก็รู้แล้ว
รถก็จะฟังแต่เพลงเร็ว
คือคือคือเต้นเต้นแรงขนาดที่ว่าผมว่าบางมุมนี่แจ๊สชวนชื่นอาย
โอ้โห
<laughs> หนุ่มฟ้ออะไรเนี่ย
ขอบคุณครับ ดีใจครับ
อ่ะ
ตอนออกจากบ้านเสียดายอะไรบ้างคะ
เออ
เสียดายเลยอันดับแรกเลยคือเสียดายที่ อยากไปคอนเสิร์ตใหญ่มาก
อืม
ใช่เลยครับอยากไปรอบ final
อืม
อยากได้ โชว์ในเพลงที่แล้วก็เป็นโชว์ของเราเองแล้วเพลงที่เราเลือกเองครับเพราะแต่ละ week จะเป็นเพลงโจทย์
อืม
ที่โดนรับมอบหมายมาครับแต่ก็เลยอยากได้ week สุดท้ายที่เพลงที่เราต้องการเลือกเองครับ
แล้วคิดไหมฮะว่าถ้าเกิดเราไปถึงรอบนั้นจริงๆจะเลือกเพลงอะไร
อืม
คิดแล้วครับ
เพลงอะไรครับ
เพลงอะไรคะ
เพลงดวงตะวันครับ
ดวงตะวัน
ใช่ครับ
ลองให้ฟังหน่อยได้ไหม
อ่า
ได้ครับ
อ่าโอเค
ดวงตะวันยามเช้าส่องชีวิตผู้คนกำลังเคลื่อนไหว ช่างดูสับสนเวียนวนวุ่นวายและพาอะไรมากมายมาให้เรา เดินบนทางอ้างว้างเปล่าเปลี่ยวชีวิตคนเดียวบางทีก็เหงา ในวันที่ต้องทนผจญเรื่องเศร้ามองหาสักคนไม่มี
อืม เดี๋ยวนะเป็นคนที่ชอบเพลงสนุกสนานแต่ว่าเพลงที่จะเลือกขึ้นไปร้อง
ฮะ
กลับเป็นเพลงที่มันเนื้อหาค่อนข้างเศร้าเนอะ
จริงๆมันจังหวะ เร็วอ๋อมันเป็นเพลงที่แบบ ใช่ครับแต่ว่าเป็นเพลงที่แบบแฝงด้วยการให้กำลังใจใช่อะไรนะครับ
นั่นเป็น inner ของเราหรือเปล่า มันเป็น inner ของเราหรือเปล่าคือเราเป็นคนขี้เหงาเราเป็นคนที่มีความเหมือนกับ จะเรียกว่าอะไรล่ะเหงาเหงาเศร้าๆอยู่ข้างในป่ะจริงๆแล้ว
อืมผมว่ามันทุกคนมันก็ต้องมีมุมนี้เล็กๆใช่ครับแต่ว่าผมจะไม่ค่อยเศร้ากับอะไรอย่างเงี้ยครับ
มีมุมแบบนี้ ครับ
ค่อนข้าง enjoy กับชีวิตนิดนึงครับ
อ่า อ่าอ่าโอเคโอเคนี่โดนโดนเหวี่ยงมืออย่างนี้แล้วนะฮะแปลว่าเราต้องพักสักครู่นะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกันต่อนะครับสักครู่เดียวใน
ครับ
True Insider WEEKEND ครับ
ครับ
อ่า กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายนะฮะของรายการ True Insider WEEKEND นะครับเรายังคงอยู่กับ
ค่ะ
โจ๊กเกอร์ V3 นะฮะแล้วก็ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เราจะมาพูดคุยว่าเออเกิดอะไรขึ้นบ้างระหว่างตลอดระยะเวลาที่อยู่ในบ้านนะครับเป็นยังไง
ก็ สนุกครับได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างเลยได้มีทุกคลาสเลยครับก็
อ่าฮะ ครับ
enjoy กับการใช้ชีวิตในบ้านมากครับมีเพื่อนๆที่ดีครับ
ก่อนที่จะเข้าไปเนี่ยนะฮะแน่นอนโจ๊กเกอร์คงจะต้องเคยติดตามรายการ เอ เอฟ มาบ้าง
ครับ
ในซีซั่นที่ผ่านมา
ครับ
ความรู้สึกของการเป็นผู้ชมกับการที่ตัวเราเข้าไปอยู่ในบ้านเนี่ยมันต่างกันมากแค่ไหนฮะ
อื ม ต่างครับตอนแรกดูอยู่ข้างนอกเห็นคนร้องไห้กันก็แบบ
ร้องทำไม
ร้องทำไม
อ่า
ร้องอะไรอ๋อไม่จริง
แล้ววันนี้ร้องไหม
ร้องจนแบบมีวันหนึ่งครับ
เออ
เมื่อไหร่จะมีอะไรให้ร้องอีกไหมเหนื่อยแล้วร้องไห้จนเหนื่อยแล้วครับ
อ๋อ เห็นไหม
คือมัน
มัน emotional มากเลยเนอะลงเยอะ
ใช่ครับใช่ครับมันร้องไห้จริงๆครับ
เห็น เห็นอยู่ในบ้านแล้วบ่นๆแบบอึดอัดจนครูเงาะต้องมาให้คำปรึกษา
ฮะ
อืม
อะไรเอ่ยที่
บ่นบ่นอึดอัดเหรอครับ ส่วนมากจะไม่ค่อยมีบ่นบ่นนะครับจะส่วนมากจะปรึกษาว่า เราควรจะทำปรับตรงไหนในโชว์มากกว่าครับเพื่อให้มันเป็นกลมกลืนที่สุดและออกมาดีที่สุดครับ
ทำตัว และคำแนะนำที่ครูเงาะให้คืออะไรคะ
อืม
คุณเงาะแนะนำว่าอ๋อมันก็ควรจะเป็นอย่างนี้แต่สุดท้ายแล้วก็ เอาที่เรา happy ครับ
อืม
นั่นคือ
สบายใจ นั่นคือเป็นตัวเราครับ
อืม
อืมอืมโอเค
อืม
แล้วได้ข่าวว่าเคยเป็นศิลปินมาแล้ว
ครับก็เคยมีผลงาน
เล่าให้ฟังหน่อยมันยังไงมันยัง
เคยอยู่ในเป็นสมาชิกวงออกัสครับ
ครับ
ครับเป็น มีสมาชิกมีทั้งหมดสิบสามคนผมเป็นหนึ่งในห้าในคนที่ร้องเพลงครับ
อืมวงออกัสนี่มีผลงานฝากไว้ในช่องทางไหนบ้างนะฮะ
ใช่ครับ วงออกัสมีเริ่มจากเรื่องวงออกัสเริ่มจากเรื่องรักแห่งสยาม
อืม
มาจากเรื่องรักแห่งสยามแล้วก็ได้ออกผลงานเพลงมาหลายอัลบั้มครับแล้วก็มีผลงานเรื่องฝันหวานไอจูบใน part ฝันแล้วก็มีเพื่อนๆต่อในเรื่องอื่นๆอีกครับ
อืมอืม
อื
ใช่ครับ
มแล้วก็เอาความเป็นศิลปินเนี้ยมาปรับใช้ยังไงฮะตอนเราอยู่ในบ้านมันได้ใช้ไหม
ผมว่าผมได้ประสบการณ์มากมายจากการที่ผมได้ ทำงานกับวงออกัสได้รู้ว่าเราควรจะทำยังไงรู้ว่าการทำงานมันเป็นยังไงครับแล้วก็นำมาปรับใช้ปรับทัศนคติอะไรอย่างเงี้ยครับ
อื
อืม
ม
เราพูดถึงการแสดง
อืม
มีการแสดงอันไหนบ้างคะที่เราชอบมากที่สุด
ชอบที่สุดการแสดงหมายถึง
ใน ในโชว์ เอ เอฟ อะค่ะ
อ๋อโชว์ เอ เอฟ ที่ผ่านมาทั้งหมดนะครับชอบที่สุดที่ผมคิดว่าเป็นตัวผมที่สุดนะครับและผม
ค่ะ
happy มากก็คือเป็น week สองครับเพลงแตกต่างเหมือนกันครับ
อืมเพราะอะไรฮะชอบตรงไหนของมัน
ผมคิดว่ามันเป็นตัวผมมากอะครับ มันคือเหมือนกระจกที่เราส่องออกมาแล้วแบบปุ้มเป็นอย่างนี้ออกมาแล้วผมอิสระ รู้สึกว่า โลกนี้เป็นของผมมากครับ
อื
ของพี่จี้ชอบอันนี้ค่ะ
ม ชอบมันไหน
ประเทืองอยู่ไหน
อันนั้นก็สุดฮะ
<laughs> ชื่อเพลงประเทืองเฉยๆไม่ใช่เหรอ
ประเทืองว่าเออเออ
กระเทือง
ประเทือง
ประเทือง
ฮะ
เฉยๆ
ชอบ
ฮะ
อ่า
อ่ะ work มาก
อ่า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 ถ้างั้นเดี๋ยวไปดู วี ที อาร์ ดีกว่านะฮะกับเพลงประเทืองครับ
เออ อืม
อ้าวแตกต่างเหมือนกันเหรออ้าวแตกต่างเหมือนกันจ้ะ
แล้วทำไมมีใครต่อใครต้องคอยตัดสินเพียงเพราะว่ามันต่าง แล้วทำไมมีใครต่อใครต้องคอยตัดสินเพียงเพราะว่ามันต่าง บนเส้นทางที่ต่างมีใครสักคนไหมจะมองเห็นทุกอย่างเข้าใจที่ฉันเป็นเลือกการก้าวผ่านทางเดียวเหมือนกันกับฉันแต่ต่างเหมือนกันบนเส้นทางที่ต่างมีใครสักคนไหมจะมองเห็นทุกอย่างเข้าใจที่ฉันเป็น เลือกจะก้าวผ่านทางเดียวเหมือนกันกับเธอ แตกต่างเหมือนกัน
อือหือ ดีนะเมื่อกี้เก้าอี้ไปหงายหลังไปโอ้
เกือบแล้วครับ
ทิ้งตัวเก้าอี้ถลายไปเลยอ่ะ
ลื่น ตอนนั่งอยู่คือแบบ เกือบแล้วเกือบแล้ว
ถ้าเกิดถ้าเกิดสมมติมันหงายหลังไปจริงๆจะแก้สถานการณ์ยังไงอ่ะ
เกือบแล้ว ก็ลุกขึ้นมาด้วย
ก็ไม่เป็นไร
ต่อใช่ครับ
อ่าโอเคอ่าเดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดคุยกับแฟนๆบ้าง
ใช่อืม อ่ะ
ฮะ
นะแฟนๆเนี่ยนะแน่นอนนะฮะทุกๆสัปดาห์เนี่ยจะมีแฟนคลับมาให้กำลังใจกันถึงที่นี่นะครับ
ครับ
แล้วก็วันนี้เช่นเคยเรามีโอกาสได้ต้อนรับแขกประจำ
ค่ะ
ซึ่งมาทุกวีเลยอ่ะ
เออนั่นน่ะสิ
เออมาทุกสัปดาห์เลยจริงๆนะฮะนั่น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 
ทุ่มสุดตัวเลยค่ะ
ทุ่มสุดตัวเลยนะฮะน้องจูนนั่นเอง น้องจูนมารับเพื่อนทุกสัปดาห์เลย
ค่ะ
ถามจริงๆว่าพาไปไหนพอเสร็จงานตรงนี้แล้วเนี่ย
ก็พาไปกินค่ะ
ใช่ไปกินข้าวกับน้องๆครับ
แล้ววันนี้คิดหรือยังครับว่าจะพาไปกินอะไรเอ่ย
ก็คนที่ออกมาค่ะ ก็จะให้เลือกว่าจะกินอะไรตามใจวันหนึ่งเลยจะกินอะไรก็พาไปหม้ดเลย
โอ ย
ใช่น้องๆเลี้ยงน้องเลี้ยงใช่ไหมครับ
<laughs>
นี่คิดถึงพี่ก็ไหมคิดถึงพี่ก็ไหม
คิดถึงค่ะ
ฮะ
คิดถึงสิเพราะว่าเป็นคนที่สองที่ออกจากบ้านและกลุ่มเดียวเอ้ย
อืม
เป็นกลุ่มเดียวกัน
คนที่สองกลุ่มใช่กลุ่ม
ในกลุ่มเขา
ใช่
เขา
เบญจเทพ
ใช่ครับ
ใช่
นะฮะใครเป็นหัวหน้าแก๊งจูนหรือจูนหรือโจ๊กเกอร์
ไม่มีไม่มีเหมือน
ไม่มีเขาจะเป็นกลุ่มจะมีห้าคนเสือสิงห์
เหรอ
กระทิงและเออ
กระทิงลิงแรดครับจะมีแต่ละคนจะมีบุคลิกต่างกัน
อ๋อ เฮ้ยเดี๋ยวนะคือเป็นอะไรก็ได้แล้วใครเป็นแรดอ่ะ
ผมครับ
เออ ยอมเลยยอมเป็นแรดก็ได้วีรกรรมที่เคยทำร่วมกันเนี่ยกับน้องจูนมีอะไรบ้างฮะเล่าให้ฟังหน่อย
วีรกรรมเหรอครับทุกอย่างคือวีรกรรมหมดเลยครับ
เออเล่าหน่อยเล่าหน่อยเล่าหน่อย
ทุกอย่างคือกรรมหมดเลยครับ
เหรอ
ก็ทำก็สนุกกับน้องๆครับก็เฮฮาปาร์ตี้พอน้องอยู่กับน้องก็จะเฮฮาปาร์ตี้พอน้องออกไปก็
เหงาเลย
เหงาใช่
โอ้ไม่รู้จะเล่นกับใครนะฮะ
ใช่เพราะตอนน้องอยู่สนุกมากครับ
อืม
คว่ำต่อยเตะ กระทืบกระทืบ
นี่นี่เล่นกันอย่างนี้เหรอ
นี่รุนแรงมากเลยนะ
ล้อเล่นนะ
ตอนนี้เขาเรียกว่าอะไรนะเบญจเทพก็เลยเหลือแค่สามคน
ใช่ครับ
กลายเป็นอะไรเขาเรียกอะไรไตรเทพ
ใช่เหลือไตรเทพครับ
ไตรเทพแล้วนะฮะเป็นไงแล้วนี่ออกมาเนี่ยต้องถามน้องจูนก่อน ยังโอบโหวตให้เพื่อนๆในเบญจเทพอยู่ไหม
ก็โหวตค่ะโหวต
โหวตทุกๆคนเท่าๆกันหมดเลย
ก็เท่าๆกัน บางคนก็คะแนนใครตกมากก็โหวตเยอะหน่อย
โอ้ ที่มาทุกอาทิตย์นี่เป็นช่วงเอาคืนนี่เอง
เออ
ค่าโหวตฉันวันนี้ไปเลี้ยงข้าวเลย
ได้ได้
และ
นะ
ได้ครับ
มีท่านคนหนึ่งนะคะที่โบทไปเยอะเหมือนกันที่อยู่ข้างหลัง
อืม ครับ อ่า ไหนคุณแม่ครับคุณแม่
ดีว่าโจ๊กเกอร์อ่ะ
อ่าคุณแม่ที่ถือป้ายดีว่าโจ๊กเกอร์อยู่อาจจะไม่อยากเปิดเผยหน้าตานะครับด้วยจรรยาบรรณ
อ๋อ ไม่มีวีซ่าออกจากบ้านค่ะ
นะฮะ อาจจะแบบว่าออกมาแล้วไม่อยากเปิดเผยหน้าตาไงแต่ว่า ได้ข่าวว่าคุณแม่เนี่ยเป็นคนที่ให้กำลังใจสม่ำเสมอเลยใช่ไหม
ใช่ครับคุณแม่
มีโอกาสได้เคยแชทกันไหมฮะ กับคุณแม่เนี่ย
มีครับมีโอกาสครับแล้วคุณแม่ก็จะบางทีคุณแม่อยู่กับพี่ก็จะฝากพี่แชทมาครับว่าคุณแม่ฝากบอกอย่างนี้อย่างนี้นะครับ
เหรอ อืม คุณแม่บอกว่าอะไรบ้าง
คุณแม่ฝากบอกว่าสู้ๆนะทำเต็มที่ดีแล้วตั้งใจเรียนอะไรอย่างเงี้ยครับรักษาสุขภาพด้วยที่สำคัญ
อืม อื
พอข้างในก็แอร์ทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ม ครับ
คุณแม่ดูบ่อยไหมคะ ดูทุกวันเลยปะคะ
ทุกวันค่ะ
เศร้าไหมคะคุณแม่
อ๋อ
อะไรคะ
น้องเขาออกอะค่ะ เศร้าไหมคะ
ก็ก็ก็ไม่นะคะ ก็คือ เออก็เขาก็รู้ว่าเขาทำเต็มที่แล้วนะคะ ก็ภูมิใจค่ะ ค่ะ
ภูมิใจนะคะ
ภูมิใจในตัวโจ๊กเกอร์
แต่ถ้าได้อยู่ต่อก็ดีนะคะ
อ่า
จริง
แล้วตอนตอนน้องเขาอยู่ที่บ้านน้องเขาร้องเพลงเยอะไหมคะตอนนี้
เยอะมากค่ะเวลาเข้าห้องน้ำทีไรก็ต้องได้เสียง
หรอ ได้ยินเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ได้ยินค่ะ
อืม
ชอบร้องเพลงมาก
ในห้องต้องต้องในห้องน้ำไหมนะ
ใช่มันเป็น
ใช่
มันได้ยินไงมันได้ยินเสียงตัวเองชัดไงในห้องน้ำเนี่ยคุณแม่ครับเอ่อเสน่ห์ตรงไหนของโจ๊กเกอร์ที่ทำให้คุณแม่หันมาเอ้ยเชียร์น้องคนนี้ดีกว่าเขาน่ารักดีน่าเชียร์ดี
feel ใช่ ใช่
แม่ว่าดูแล้วเขาแบบว่าแสดงกล้าแสดงออกแล้วก็ทุกๆวีก็เห็นดีนะคะคือเขากล้าแสดงออกค่ะ
อ่า
แล้วก็ทำดีด้วยเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยจ้ะ
อื
น้องเขาอารมณ์ดีมาก
ม
ค่ะ
เขา ต้องคุณแม่สอนยังไงบ้างคะ
เออให้เขาแบบว่ามีความเฮฮาอย่างนี้
ก็ส่วนใหญ่ก็สอนให้เขาเป็นคนดีมากกว่านะคะ
อื
อ่าเพราะว่าอยู่ในสังคมนี้ใช่ไหมคะเพราะให้เป็นคนดี
ม
แล้วก็มีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่อะไรอย่างเงี้ยจะ
ค่ะ
โอ้โห
สอนไปทางทางทางบวกมากกว่าค่ะ
ก็ดีนะฮะ
ค่ะ
จริงๆแล้วก็สอนแบบนี้นะ
ใช่ครับ
น่าชื่นใจนะที่มีคนรักเราแล้วก็เป็นห่วงเรามากขนาด
ค่ะ
ครับ
นี้นะแนะนำแบบนี้เนี่ย
ครับ
เฮ้ยมันใช้ได้จนจนจนตายเลยจริงๆ
ใช่จริงๆครับ
คำสอนนี้นะครับ
ทำไมทำไมป้ายเขียนว่าดีว่าโจ๊กเกอร์
อืม
จริงๆแล้วเป็นคนดี
<laughs> คืออะไร
คืออะไรคะ
ก่อนอื่นต้องบอกเลยคำว่าดีว่าจ็อกเกอร์ดีว่านี่มาตั้งแต่ตอน
ขยายความหน่อย
ประถมแล้วครับคือผมจะชอบเป็นคนที่ชอบอยู่ดีเพื่อนๆเรียนกันอยู่ก็
อืม
ขึ้นมา
อ้าว
ครูบอกครูก็จะเรียกว่าเป็นดีว่าอะไรอย่างเงี้ยครับอ่ากันเพื่อนๆก็จะเรียกกันว่าดีว่าดีว่าดีว่าครับ
อ๋อ เป็นฉายาของเราตั้งแต่เด็ก
ใช่ครับ
ชอบร้องเพลง
ใช่อยู่ดีร้องขึ้นมาให้ครูตกใจเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับสอนอยู่
โอเปร่าด้วยนะต้องเป็นโอเปร่าด้วยใช่
ครูก็ตกใจใช่
อ่
ไหมคะทำไมถึงช
ใช่ครับ
า
อบโอเปร่าคะ
เป็นคนที่ชอบฟังเพลงคลาสสิกชอบการใช้เสียงเพลงคลาสสิกแต่ว่าก็ไม่ได้เรียนไม่เคยเรียนเลยครับก็อาจจะมี skill ไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ยก็ยังร้องได้ไม่ดีแต่ว่าชื่นชอบครับ
อ่ะลองหน่อยมา
อ่าอ่า
ลองหน่อยอยากฟัง
เรา skill ถึงก่อนนะครับ
เออ
ไม่เป็นไรหรอก
ลอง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 เปล่งเสียงแบบโอเปร่าให้เราฟังสักสักหน่อยสิ
In sleep he sang to me, in dreams he came. My power's over you and speak my name. And do I ยังไม่มาพี่เช้าอยู่
เอาพี่จี้ต่อสิเออ
โหบอกแล้วอย่าอาย
พี่จี้ร้องได้ก็เฮ้ยแต่ดีแล้วโหหน้าแดงเลย
อายเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
Phantom of the Opera ค่ะ
ก็ไม่เคยเรียนน่ะเออ
ครับ ครับไม่เป็นเรียนโหเผาเลยอ่ะพังขอบคุณครับพี่แองจี้
เฮ้ยแต่ก็จัดว่าจัดว่าโอเคนะ
ออปรานะคะแต่มันร้องยากจริงๆนะ
เออ
ร้องยากครับจริงๆ
คะไม่ง่ายเลย
อันนี้เพลงอะไรอ่ะเพลง
ไม่เห็น
Phantom of the Opera ค่ะ
เป็นชอบอินเดียเบีย
อ๋อ โอ้โหผมไม่เคยดูละครเวทีเรื่องนี้เลยนะ
พัง
โรแมนติกมาก
อืม เหรอเหรอ
ตบกัน
จัดว่าเก่งแล้วจัดว่าเก่งแล้วนะ
ฮะ
น้องโจ๊กเกอร์คะจี้พี่จี้รู้นะคะว่าน้องโจ๊กเกอร์นี่ชอบรองเท้ามาก
อืม
ใช่ครับชอบมาก
รองเท้าอะไรคะ
ชอบสะสม Air Jordan ครับ
ว้าวหายากนะ
ใช่
แล้วรองเท้าบาสเกตบอล Air Jordan เหรอมันเป็นวินเทจหมดแล้วไม่ใช่เหรอเดี๋ยวนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ มันเขามีรีครับ
เหรอ
ใช
ใช
มีรีซื้อเหร่อ
่ใช่
เคยเจอกัน
อ๋อเหรอ
ตอนต่อแถวครับ
ต้องต่อแถวแต่จี้ต้องต่อแถว
ไปต่อแถวซื้อเหรอ
ต่อแถวครับที่สยามต่อ
อ๋อคู่สีดำๆที่บอกว่าลืมไว้ที่สตูนั้นนะป่ะ
ดำดำแดงดำแดง
ไม่ใช่คนละอีกอีกอันนี้คืออะไรนะ
อันนี้มี
red
สิบเอ็ดเรดครับใช
เอ่อ อ่า red red
่
เหรอ
เขาไปต่อแถวแล้วคนจี้ก็ลากเก้าอี้มา
ใช่แล้วก็ยี่ไปจำได้พร้อมทุกอย่างมีน้ำมีถังน้ำแข็งมีเก้าอี้พร้อมนั่งครับผมแบบ
มีถังน้ำแข็ง
นี่แบบว่า
โอ้โห
เจ้าพ่อเจ้าแม่ช้อปปิ้งอยู่ที่นี่แล้วนะฮะไอผมนี่
สุดฤทธิ์ ใช่ครับ
ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรกับเขาหรอกอ๋อเหรอมันจะเป็น
ครับ
limited edition
ใช่มันมีมามีมาไม่กี่คู่ค่ะก็ต้องรอต่อแถวอะเนาะ
ใช่ครับ ใช่
อ
ใช
ครับ
่
ืมอ่ะแล้วนี่ character เราเนี่ยชัดเจนขนาดนี้นะฮะว่าเป็นคนซ่าๆหน่อยเยี้ยวๆหน่อยเนี่ย
ครับ ครับ
ภาพลักษณ์ของเรากับตัวตนของเราจริงๆมันแตกต่างกันยังไงบ้าง
จริงๆก็เป็นอย่างนี้ครับแต่ก็ยังมีมุมแบบอ่อนโยนบ้างก็เหมือนปกติมีมุมอ่อนมุมมุมอ่อนแอมีมุมเศร้ามีมุมทุกอย่างครับแต่ว่าผมก็เป็นอย่างนี้ครับ
อืม อืมเราจะอ่อนไหวกับเรื่องอะไรมากเป็นพิเศษ
อ่อนไหวจะเป็น กับที่บ้านคุณแม่อะไรครับแล้วก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับ ความฝันของเรากับสิ่งที่ผ่านมากับ แรงบันดาลใจกับหนทางที่เราเดินมาครับ
ความฝันคืออะไรคะ
อืม
ความฝันคือการได้เป็นนักร้องครับแล้วก็สิ่งที่สุดท้ายเลยก็คือการได้เป็นครูหรือเป็นเบื้องหลังครับ
อ๋อ
อ๋อ
แม่ ซึ่งผมว่าตอนนี้เนี่ยนะมันคงจะเร็วไปที่จะไปพูดถึงเบื้องหลังมั้ง
ใช่ อยากกอบโกยความรู้ก่อนครับ
เอองานเบื้องหน้าเนี่ยกำลังสวยไงฮะทางกำลังสวยงามเลย
ใช่ครับ
นะฮะยังมีเรื่องของความเอ่อ inner นะครับที่บอกว่าเป็นคนที่ค่อนข้างอ่อนไหวเนี่ยต้องถามน้องจูนสักนิดนึงในฐานะที่เราใช้เวลาอยู่ด้วยกันในบ้านเนี่ยนานนะ พี่เขาเป็นคนยังไงจริงๆแล้วเล่าให้ฟังหน่อย
ก็เป็นคนที่เหมือน ทำจริงใจกับคนอื่นตลอดเวลาค่ะเหมือนถ้าสมมติว่าคนไหนที่ เหมือนเขาจะทำอะไรผิดหรือว่ามันไม่ถูกต้องในแบบที่มันจะเป็นเขาก็จะบอกตลอดเวลาแล้วก็เรื่องความอ่อนไหวนี่หนูไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่แต่ไม่เห็น
<laughs> ทำไมอ่ะ
<laughs> จะเห็นความเข้มแข็งมากกว่า
อ๋อเหรอ
เพราะอยู่ด้วยกันเราจะเข้มแข็งตลอดเวลาค่ะ
อ
คือ
ื ม
ชกต่อยกันเป็นว่าเล่นเลย
โอ้โหพี่เขียวมันบ้างไหมเนี่ย
นี่มันโรงเรียนสอนนักมวยปล้ำหรืออะไร
เออนั่นสิ
คือถ้าอ่อนไหวคือจะ <laughs> ออกมาหมดเลยครับ
อ๋อ
อ๋อมีมีค่ะมีอ่อนไหวบ้าง
มีไหมมีมี
ใช่
กอดตัวเอง
เหรอ
กอดตัวเองร้องไห้
คือจะแบบถ้า happy happy สุดถ้า
อ๋อ เออ
ร้องอะไรอ่ะ
อ่อนไหวก็ร้องไห้ก็ต้องร้องไห้สุด
อืม
ครับ
ทำไมร้องไห้ทำไมอะคะ
วันนั้นร้องไห้เรื่องอะไร
วันนั้นครูเงาะ ให้เปิดใจว่าแบบ ว่าเกี่ยวกับ เรื่องอ๋อจดหมายจดหมายมีหลายฉบับมีจดหมายถึงความรักก็เขียนถึงใครก็เขียนถึงแบบเขียนถึงคุณพ่อคุณแม่แล้วก็แบบรู้สึกคิดถึงท่านก็เลยร้องไห้ออกมาครับแล้วก็เกี่ยวกับเรื่อง
อืม อืม
เอ่อเรื่องตัวเราเองว่าแบบว่าผมบอกว่าผมเป็นคนที่ซีเรียสกับ
Image
image มากครับ
อืม
เออแล้วก็เป็นคนซีเรียสกับเรื่องเสียงเรื่องอะไรอย่างนี้คือแบบอย่าง ผมเข้าบ้านไปผมจะโอ๊ยทำไมเสียงไม่ดีอยากร้อง ใช้เสียงได้เหมือนน้องๆคนอื่นว่าผมเป็นคนที่เสียงหมดไวครับ
ครับอืม
ใช่ครับแล้วก็คนคนเสียงต่ำเสียงจะมาช้ามากต้องแบบเที่ยงเที่ยงบ่ายๆถึงจะมาครับ
อืม อ๋อ
ผมก็รู้สึกว่า ผมเอ่อค่อนข้างซีเรียสแล้วก็ซีเรียสกับเรื่องหุ่นรูปร่างผมก็บอกว่าเราอ่ะเป็นคนที่แบบว่า ซีเรียสกับตัวเองมากเกินไป
อืม
อืมอืมอืม
แบบเครียดกับตัวเองมากเกินไปให้แบบลองผ่อนคลายบ้างและขอบคุณตัวเอง
ต้องปล่อยวางบ้าง อืม
แล้วพอขอบคุณตัวเองก็ร้องไห้ออกมาเลยครับ
ค่ะ
เออ
รู้สึกว่าเออขอบคุณจริงๆที่พามาถึงตอนนี้
แต่จริงๆวันนั้นก็เหมือนกับได้ระบายแล้วก็เหมือนกับ รู้แล้วว่าควรจะครองตัวไปในทางไหน
ค่ะ
ใช่ครับ
พาตัวเองไปในทางไหนใช่
อืมอืมอืม
ใช่ครับ
ไหมครับอ่ะสุดท้ายนี้นะอยากจะให้ขอบคุณแฟนๆโดยเฉพาะคุณแม่นะครับที่มีความปรารถนาดีให้กับโจ๊กเกอร์มาตลอดเลยแล้วก็อยากจะให้ฝากอะไรถึงเพื่อนๆนักล่าฝันที่ยังคงอยู่ในบ้านด้วยนะครับเชิญเลยครับ
ครับก่อนอื่นเลยก็ต้องขอบคุณคุณแม่คุณพ่อพี่ๆและญาติๆทุกคนนะครับที่เป็นกำลังใจและสนับสนุน
อืม
ลูกและหลานหรือน้องคนนี้มาตลอด แนะนำแนวทางดีๆตลอดครับและสอนสิ่งที่ดีดีๆตลอดทำให้ผมเป็น โจ๊กเกอร์ในทุกวันนี้แล้วก็ขอบคุณที่ขาดไม่ได้เลยคือแฟนๆทุกคน
ครับ
ที่เป็นกำลังใจให้ให้โหวตให้แล้วก็มีป้ายไฟให้ถ
อืม
ึงแม้ว่า มันจะเป็นสิ่งเล็กน้อยแต่ว่าผมรู้สึกว่าที่ผมอยู่ได้ทุกๆวีค นี่ไงครับอ่อนไหว
อืม มาละจะมาละ
เอามาแล้ว ที่ผม
อืม
อยู่ได้ทุกๆวีคแล้วมีกำลังทำ
พูดได้ค่อยๆพูดค่อ้ยๆ
พูดได
ท
พูด
แหม
ำงานต่อไปก็เพราะสิ่งเหล่านี้ครับ
อืม
กำลัง
จริงๆและ
เป็นความรัก
ใจจาก
ขอบคุณ
จากทุกๆ
แฟนคลับ
ที่
คน
ชอบและยอมรับในตัวผม ในแบบที่ผมเป็น
โอ้นี่ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องนะ
โอ้ย
ไม่ต้องร้องนะเราก็เชื่อนะว่าจริงๆแล้วโจ๊กเกอร์เนี่ยเป็นเด็กที่มีความตั้งใจดีนะครับแล้วก็มีความสามารถมาก
ค่ะ
เรามั่นใจเหลือเกินนะฮะว่าการเดินออกจากบ้าน เอ เอฟ ในครั้งนี้ของเขาเนี่ยนะครับคงไม่ใช่จุดจบของอาชีพในวงการบันเทิงอย่างแน่นอนนะฮะ
ค่ะ
เส้นทางในวงการบันเทิงยังรอน้องโจ๊กเกอร์อยู่ข้างหน้า
อย่าซูมครับหน้าเปื้อนแล้ว
ใจเย็นๆใจเย็นๆนะครับ พี่พุทธกับพี่แอนจี้ก็ขอเป็นอีกกำลังใจนะ
ใช่เป็นกำลัง
ครับ
นะให้โจ๊กเกอร์ได้เดินต่อไปนะครับ
ใจให้นะ
ขอบคุณครับ
อย่างมั่นคงนะครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณคร
ผม
ค่ะขอบคุณ
ับ
สุดท้ายนี้นะครับก่อนที่จะต้องขอลาคุณผู้ชมไปนะฮะก็ต้องขอย้ำนะครับว่าสัปดาห์หน้าเราต้องมาติดตามกันนะครับแล้วคอยให้กำลังใจกันว่านักล่าฝันคนไหนจะมานั่งพูดคุยกับเราในตรงนี้นะครับเอาละครับสุดท้ายนี้ลาไปก่อนนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่กับรายการ True Insider Weekend สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
อ้าวเชิญแฟนๆ
ครับ
เชิญ
เข้ามาได้เลยเข้ามาเลยครับ